ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเข้าบึงสีไฟนะคะมาหาพี่ชาละวัน ผ่านไปผ่านมาที่พิจิตรนะคะ ก็ต้องแวะมาหาพี่ชาละวันค่ะ ที่นี่นะคะก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนกันนะคะ เป็นจุดแลนด์มาร์คของที่นี่เลย เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ มีดอกไม้สวยๆให้เราได้ชมให้เราได้ถ่ายด้วย ไม่เสียค่ะ ใช่สวยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บึงสีไฟค่ะ ก็จะมีรูปปั้นนะคะพญาชาละวันแล้วก็มีกระทงใหญ่ค่ะ น่าจะจัดงานลอยกระทงไปแล้วนะคะ นานๆมาทีบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจนะคะ สวยมากเลย เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ เดินไปกลางศาลานะคะ ซึ่งตอนนี้เขาปรับปรุงใหม่แล้วทำสะพานใหม่แล้ว ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะเป็นสะพานไม้อยู่เลยค่ะ ตอนนี้ สะพานคงทนแข็งแรงมาก เดี๋ยวเราไปดูกลางศาลากันค่ะ ก็มีแอบใจเต้นตึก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 นะคะเนี่ย กลัวสะพานหัก <laughs> แต่มันก็คงทนอยู่ค่ะ เขาทำใหม่แล้ว เขาทำใหม่แล้วอ่ะ สะอาดมากเลยเนาะ
สวยนะ เหมาะกับการเอา
ก็จะเห็นวิวรอบๆนะคะ เป็นบึงบัวแม่น้ำนะคะ สำหรับใครนะคะที่เดินทางผ่านไปผ่านมานะคะ อย่าลืมมาเช็คอินที่พิจิตรนะคะ เมืองชาละวันนะคะ มีรูปปั้นจระเข้ยักษ์นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเขาทำใหม่แล้วนะคะสำหรับศาลากลางนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย มีบึงบัวให้ชมนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้รมิออนทัวร์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวทริปหน้านะคะ รมิจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ตามไปด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but